มาครับ เรามาเริ่มเจาะด้านต่อไปได้เลยนะครับ ในเมื่อด้าน เอ่อ หัวมุมเสร็จแล้วนะครับ พอตอนลงเราก็ให้เราเจาะสว่านยึดก้ามปูต่อได้เลยนะครับ ตอนเจาะให้มาร์กไว้ก่อนนะครับ แม่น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  คือตอนเนี้ย ตอนเจาะแต้มเข้าไปเนี่ยเราควรที่จะ แต้มพอเป็นหลุมเท่านั้นเองแล้วเราก็ เอ่อ ค่อยเจาะยิงยาวเข้าไปเลย แต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันยังไม่ลงตัวทีเดียว เพราะว่ารอยมาร์กผมหายไป ผมเลยต้องมามาร์กเพิ่ม เพื่อที่จะ เพื่อวัดเพิ่มเพื่อที่จะเจาะให้มันแม่นชัวร์ๆ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้ที่แล้ว เราจุดที่เรามาร์กไว้ได้ที่แล้วเราก็ยิงยาวได้เลย อ้าว ทีนี้สายหลุดอีก เดี๋ยวผมต้องเคลียร์สายก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสายมันจะไม่ เอ่อ ปลั๊กมันจะหลุด เดี๋ยวผมจะต้องดูก่อนนะครับว่าปลั๊กมันเป็นไงบ้าง โอเค ปลั๊กแน่นละ เดี๋ยวเราก็ยิงยาวต่อได้เลยนะครับ ครับ ในเมื่อเราเจาะแนวตั้งไม่ถนัด เราก็เจาะแนวข้างแทนนะครับ เพื่อให้มัน เอ่อ smooth กับ ร่องที่เราจะเจาะนะครับ เอา เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วครับ สายหลุดอีกแล้ว เป็นอันว่าวิธีนี้เราก็ต้องคอยขยับสายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าขยับแล้วมันชอบหลุดอย่างนี้ เราก็ควรที่จะถือมันขึ้นมาเลยนะครับ มันเหน็บไว้ตรงข้างกระได ตรงช่วงด้านบนของบันไดอะครับ เพื่อที่ว่าเวลามันหลุดหรือมันหลวมเนี่ย เราจะได้เอาขาเราเนี่ยดันปลั๊กให้มันให้มันสนิทก็ได้ เพราะว่าถ้าขืนเรามาขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เพื่อขยับปลั๊กมันก็ทำให้เราเสียสมาธิในการเจาะนะครับ พอเราขึ้นไปยืนให้เต็มเท้าแล้วเราก็เริ่มเจาะได้เลย เมื่อเราเจาะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการยึดก้ามปูต่อได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ให้เอาสว่านลงไปเก็บข้างล่างก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันร่วงจากกระไดลงไปเนี่ย อาจจะเกิดความเสียหายได้ ซึ่งไม่คุ้มเลย เพราะสว่านเนี่ยราคาไม่ใช่บาทสองบาทนะครับ การทำงานครั้งแต่ละครั้งเนี่ย เราอาจต้องมีขึ้นมีลงบ้าง เพราะว่า สว่านดอก เอ่อ ตัวหนึ่งมันก็หลายตังค์อยู่นะครับ เราก็หาที่เก็บให้มันดีๆ เก็บให้พ้นเท้าด้วยนะครับ เพราะว่าเราขึ้นเราลงเนี่ย มันอาจจะเหยียบ เราอาจจะเหยียบเผลอเหยียบโดนได้ นะครับ ส่วนก้ามปูที่เราเตรียมขึ้นมาก็ให้พอ พอดีนะครับ เพราะว่า เอ่อ การขึ้นไปเจาะหรือไปยึดก้ามปูครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะต้องใช้อุปกรณ์เช่น ไขควง ก้ามปู น็อต แล้วก็พุกนะครับ แต่พุกนี่เรายึดเข้าไปแล้วนะครับ เราตอกเข้าไปละ เดี๋ยวต่อไปที่เหลือเราก็ใช้ทำการยึดก้ามปูต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ดูก่อนว่าเออที่เราทำมาเนี่ยมันเรียบร้อยดีไหม เราจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปไกลนะครับ ส่วนไหนที่เรายึดได้เราก็รีบยึดไว้ก่อน เพราะว่าพอยึดเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้เอา เออ เราก็ได้เจาะช่วงต่อไปได้เลยครับ วัดระยะให้ดีนะครับ เพราะว่าการเจาะแต่ละครั้งเนี่ย ถ้ามันเบี้ยวหรือถ้ามันระยะห่างไม่เท่ากันเนี่ย อาจจะทำให้ เอ่อ งานออกมาไม่สวยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการยึดก้ามปูต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้อุปกรณ์ผมอาจจะไม่ครบบางอย่าง ผมก็ต้องไปลงไป หยิบ บางตัวนะขึ้นมาเพื่อที่เวลายึดจะได้ยึดได้ เอ่อ เรียบร้อยดีนะครับ ตอนนี้ผมขาดแค่น็อตเบอร์แปดเท่านั้นเอง ก็เลยไปหยิบน็อตเบอร์แปดมากะว่าเดี๋ยวจะมายึด ไอตัวก้ามปูให้มันเรียบร้อยนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะ ทำการตอกพุกเข้าไปก่อนนะครับ ตอนตอกก็ระวังนะครับ อย่าให้หัวค้อนเนี่ยโดนสี เพราะถ้ามันโดนสีอาจจะทำให้ชำรุดได้ เนี่ยตอนตอกไปถึงใกล้ๆผิวสีเราก็ใช้ด้ามไขควงเนี่ย เอ่อ ตอก ตอกปลายเข้าไปทีหนึ่งเพื่อกันไม่ให้ค้อนเนี่ยโดนสีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมายึดก้ามปูต่อได้เลย ก้ามปูก็ไม่ยากหรอกครับ แล้วก็ก้ามปูก็มาเนี่ยแนบเข้าไปที่รูนะครับ แล้วก็น็อตเนี่ย เอ่อ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันได้เลยนะครับ ขันแล้วก็พอตึงนะ ไม่ต้องขันแน่น เพราะว่าเผื่อบางทีเราจะต้องใส่แป๊บเข้าไปเนี่ย ไอ้ท่อ ท่อร้อย ร้อยสายไฟเนี่ย ดันเข้าไปในก้ามปูเนี่ย มันจะได้เข้า มันจะได้ดันเข้าไปง่ายครับ ไม่ ไม่ฝืนกัน เพราะถ้าเกิดว่าก้ามปูเบี้ยวหรือว่ามันไม่ มันไม่ได้ฉากกับ มันไม่ได้ฉากกับรางสายไฟเนี่ย มันจะทำให้เรากดท่อสายไฟลงไปในรางเนี่ย ใน ในก้ามปูเนี่ยยากมาก เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะขันพอตึงมือก็พอเผื่อเวลาเราบิดหรือว่าเราหมุนก้ามปูให้มันเข้าร่องกับไอ้รางสายไฟได้เนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้น จะทำอะไรก็ต้องทำให้ละเอียดอ่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยการหมุนปีนเกลียวก็จะทำให้งานงอกได้เหมือนกันนะครับ ตอนหมุนเราก็ดูซิว่ามันฝืนกันมากไหม ถ้ามันฝืนไม่มากเราก็ค่อยๆหมุนเข้าไป นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันฝืนกันมากเราต้องถอนมาก่อนแล้วก็เอ่อยึดให้มันใส่ให้มันง่ายขึ้น เมื่อเราดูระยะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการเจาะ เพื่อที่จะกะระยะให้มันได้เท่าๆกันนะครับ เพราะว่าจากหัวจดท้ายเนี่ยจากด้านนี้ เราจะต้องวัดเอ่อ ให้มันได้ระยะก้ามปูที่ห่างกันเท่าๆกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่าเราจะมาทำยังไงต่อ ครับ ต่อไปเราก็มาวัดระยะกันเลยนะครับ เพราะว่าด้านเนี้ยมันจะต้องมีการเจาะ เอ่อ ไประยะห่างอยู่ประมาณสัก สามสี่ จุดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันห่างไม่เท่ากันเนี่ยจะทำให้เบี้ยวได้ การเจาะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ให้เราถอดผ้าม่านออกก่อนนะครับ เพื่อว่าเวลาเจาะเนี่ยเศษฝุ่นเศษเอ่อเศษปูนที่มันจะร่วงลงมาจะได้ไม่ตกใส่ผ้าม่านนะครับ เอ่อการเจาะนี่ให้เราระวังเรื่อง ความการเว้นระยะและความเอียงของจุด ระหว่าง สามสี่ จุดเนี่ยครับ คือจะต้องให้มันได้ระนาบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าจากข้างล่างมองขึ้นมาข้างบนเนี่ย เราจะเห็นทันทีถ้าเราเจาะเบี้ยวเนี่ย มันจะเอียง มันจะไม่ตรง มันจะไม่ขนานเท่ากับรางรางประตูครับ เพราะฉะนั้น ตอนเจาะเราก็ต้องยึดรางประตูเป็นหลัก หรือ เอ่อมุมเพดานเป็นหลักก็ได้ แต่ว่าถ้ามุมมุมมุมเพดานเนี่ย มันจะดูแล้วห่างห่างเกินกว่าห่างเกินกว่าที่ ขอบประตูจะเทียบได้ เพราะฉะนั้นเอาเอาขอบประตูเทียบดีกว่าครับ เพราะว่าขอบรางประตูเนี่ยมันจะใกล้จุด ใกล้สุดละที่มันจะอยู่ใกล้กับจุดที่เราจะ mark หรือที่เราจะเจาะเนี่ยครับ เมื่อเรา mark แล้วเราก็เจาะได้ที่นะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาไขควงเนี่ยยึดก้ามปูใส่เข้าไปได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีพวกสว่านมือนะครับ ที่มันไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เนี่ยก็จะสะดวกมากเลย เพราะว่าเรากดปื๊ดเดียวมันก็เข้าไปหมดละ แต่ทีนี้ว่าพอดีวันนี้ผมไม่ได้เอาเครื่องมือตัวนี้มาครับ ผมก็เลยต้องใช้มือหมุนไปก่อน ก็ทำไงได้ล่ะครับ งานมันเอ่องานมันเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องแก้ไขไปตามสถานการณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้มือหมุนได้ก็หมุนนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะสะดวกกว่าที่เราจะวิ่งไปวิ่งมาเพื่อที่จะไปเอาอุปกรณ์มาจาก จากโรงงานนะครับ มันมันช้าสู้เราทำด้วยเอ่อปฏิภาณไหวพริบเราเลยดีกว่าว่าเออควรจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับ ตอนนี้ผมก็ยึดไปละหนึ่งตัว เออสองตัวสิจากที่ว่าอีกด้านหนึ่งตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอมาตรงกลางนี่ผมจะยึดอีกสักสองตัว ตัวสองตัวก็พอ เพื่อที่จะยึดเอ่อราง เพื่อที่จะยึด รางสายไฟต่อได้เลย ดูดีๆนะครับ เพราะว่าระยะห่างเนี่ยสำคัญกับความสูงต่ำของจุดที่เราจะเจาะเนี่ยก็สำคัญอีกนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราเจาะผิดเจาะเบี้ยวเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้รางสายไฟเนี่ยเบี้ยวตามก้ามปูเราได้ เดี๋ยวผมสักพักนะครับผมจะเอ่อลงมาดู อุปกรณ์ผมก่อนว่ามันตรงหรือยัง เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า ถ้าเราเจาะเบี้ยวเนี่ยมันอาจจะทำให้รางสายไฟเนี่ยเบี้ยวตามไปด้วยนะครับ ในขณะที่ผม mark อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะทำการเริ่มเจาะได้เลยนะครับ เพราะถ้า เพราะถ้าเรา mark เสร็จแล้วเราเจาะเนี่ยมันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรามากเลย เพราะว่า รับรองว่างานออกมาก็จะไม่เบี้ยว นะครับ อาจจะต้องมีการหมุนหัวสว่านบ้าง เพราะว่าเวลาเจาะในพื้นที่แคบมันจะต้องเจาะให้ถนัด จะเห็นว่าผมติดเหล็กวัดที่หัวสว่านไว้ตลอดเวลานะครับ เพื่อว่าเวลาบางทีที่เราเจาะสว่านเนี่ย เราจะได้รู้ระยะลึกของดอกสว่านว่ามันลงไปถึงไหนแล้ว เพื่อที่จะเอ่อใส่พุกได้พอดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เหล็กวัดเนี่ย แล้วเราเจาะไปเนี่ย บางทีมันก็ตื้นไป บางทีมันก็ลึกไป จะทำให้การตอกพุกของเราเนี่ยเป็นไปได้ เอ่อ เป็นไปอย่างไม่สมหวังได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะติดเหล็กวัดไว้นะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ กะระยะความลึกของดอก ดอกเจาะ เพื่อให้มันได้พอดีเท่ากับพุก นะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการ เอ่อ ตอกพุกลงไปในกำแพงได้เลยนะครับ การตอกก็ไม่มีอะไรยากหรอกครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเป่าๆหน่อยตรงรู รูที่เราเจาะเนี่ยครับ เพราะจะมีเศษปูนเนี่ยอยู่ในรู ซึ่งอาจจะทำให้การตอกพุกของเราลงไปเนี่ย ลงไปได้ไม่สุด การตอกก็เหมือนกันครับ ให้เราใช้ด้าม ด้ามไขควงเนี่ยฮะ เป็นตัวส่งพุกลงไปนะครับ เพื่อกันไม่ให้หัวค้อนเนี่ยโดนสีกำแพงนะครับ ก็อย่างที่ผมตอกให้เห็นเนี่ยครับ ใช้ด้ามไขควงนะครับ ไป เอ่อ ส่งเข้าไปที่พุกก่อน แล้วก็เราก็ตอกค้อนลงไปในด้ามไขควงได้เลย นะครับ เมื่อเราตอกได้เรียบร้อยหนึ่งจุดแล้ว เราก็ดูระยะอีกทีนะครับว่า เอ่อ โอเค มัน มันจะต้องมี เจาะตรงไหนเพิ่มไหม เพื่อให้ความเอียงของ เอ่อ เพื่อให้ความตรงของพุกเนี่ย ของราง รางเดินสายไฟเนี่ย เอ่อ ได้ขนานและตรงแนวเท่า เท่าที่เราทำได้นะครับ ถ้าไม่ชัวร์ยังไงเราก็อาจจะเอาพวกตลับเมตรเนี่ยนะ มาวัดดูอีกทีว่า เอ่อ ความระยะห่างที่เราเจาะเนี่ย มันห่างกันเท่าๆกันไหม ถ้าห่างเท่าๆกันเราก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จครับ ต่อไปเราก็ทำการขันน็อตยึดก้ามปูได้เลย ตอนขันก็เช่นกันนะครับ พยายามอย่าให้มันฝืนหรือปีนเกลียวนะครับ ขันง่าย ขันนิ่มๆลื่นๆเข้าไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้ามัน เอ่อ ฝืนหรือว่าตอนขันยากเนี่ย มันอาจจะทำให้ เอ่อ พุเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับ เราก็ขันไปตามปกตินี่เราแหละครับ จนมันสุด เอ่อ จนมันสุดด้ามเกลียวน็อต ก้าม ก้ามปูก็พอหมุนได้นะครับ อย่า อย่าเพิ่งไปหมุนแน่นมาก เพราะว่าเวลาเราใส่ท่อรางสายไฟเนี่ย มันจะได้ไม่ฝืนกันกับก้ามปูนะครับ แล้วเราก็ลงมาดูฮะว่าเอ่อระยะห่างของ จุด mark จุดที่เราเจาะเนี่ย ระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ย ซ้ายสุดขวาสุดเนี่ย มันเอ่ออยู่ในระนาบเดียวกันไหมกับรางรางประตูนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันแนบระนาบเดียวกับรางประตูได้แล้วเนี่ย เราเรายืนลงมองข้างล่างเนี่ย เส้นรางสายไฟมันจะไม่เอียง นะครับ ระหว่างนี้ค้อนเคิร์ดเราก็เอาลงมาข้างล่างให้ดีนะครับให้หมดเลยเพราะบางทีเดี๋ยวเกิดว่า ลูกเอ่อใครเดินเดินเข้าเดินออกแล้ว จับเท้าประตูเขาเนี่ยหัวค้อนอาจจะร่วงมาใส่หัวเราก็ได้เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นความไม่ประมาทนะครับเราก็ควรจะเก็บอุปกรณ์เอ่อลงมาทุกครั้งที่เราทำทำงานเสร็จณจุดๆนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาวัดระยะห่างอีกทีนะครับว่าเอ่อระยะห่างที่ที่ได้เนี่ยมันห่างกันขนาดเท่ากันไหม รวมถึง รวมถึงความยาวที่เราจะตัดท่อแป๊บเนี่ยหรือท่อรางรางสายไฟเนี่ย จะต้องตัดอีกเท่าไหร่นะครับวัดให้ดีเลย พอเราวัดได้ระยะที่เราต้องการแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปหา ท่อแป๊บเนี่ยเพื่อทำการตัดนะครับ ตอนนี้เราก็จะดู ว่าเออ งานที่มันออกมาเนี่ยตอนเนี้ยไปถึงไหนดูเข้าท่าเข้าทีไหมนะครับ วัดไปเรื่อยๆครับทำอย่างเงี้ย จนกว่าจะถึงเอ่อ ตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับเราก็ทำวิธีเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ โดยการวัดเนี่ยเราก็ไม่ได้วัดสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเราก็จะมีแปลนหรือมีกระดาษวาดรูปของเราเนี่ยไว้ในใจอยู่แล้วนะครับ พอเราวาด แผนงานเราไว้ในกระดาษแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาทำการปฏิบัติตามในรูป ในกระดาษที่เราร่างไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะดูดูแล้วมันชักช้าหน่อยแต่ก็โอเคนะครับการทำงานอย่างนี้มันก็ต้องมีการ วาดโครงงานไว้บ้างนะครับ ถึงมันจะแบบบ้านๆชาวบ้านชาวบ้านเราทำกันเนี่ยไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับก็แค่เอากระดาษแผ่นหนึ่งนะมาวาด รางความยาวหรือว่ารูป วาดรูปในลักษณะงานที่เราจะทำเนี่ยคร่าวๆเท่านั้นเอง เมื่อเราวัดคร่าวๆแล้วเราก็วัดความยาวที่เรากำหนดเราก็ตลับเมตรเนี่ยมาวัดนะครับว่าเออเราจะเอาความยาวเท่าไหร่นะ ระยะห่างเท่าไหร่จากจุด mark เนี่ยวัดไปแล้วยึดไปแล้วมันจะตกท้องช้างไหมถ้ามันไม่ตกท้องช้างเราก็เอาเท่าที่เราเอ่อ คิดว่ามันไม่ไม่ตกท้องช้างเราก็ยึดได้เลยเพราะว่าหลังรางประตูเนี่ย รางประตูมันจะบังเอ่อรางก้ามปูอยู่เพราะฉะนั้นเราอาจจะติดไม่เยอะหรอกครับติดแค่ประมาณสัก สามสี่ ตัวก็พอเพื่อที่จะไม่ให้ เอ่อท่อรางสายไฟนั้นตกท้องช้าง เพราะว่าถ้าเกิดมันตกท้องช้างแล้วเนี่ยมันก็จะ เห็นชัดเมื่อมันเทียบกับรางประตูครับ มันจะตกท้องช้างให้เราเห็นเลย เพราะฉะนั้นการวางก้ามปูสำคัญครับ ควรจะวางในระยะห่างที่ไม่ห่างกันจนเกินไป แต่ในกรณีอย่างของผมเนี่ยผมเอ่อพอดีว่าก้ามปูผมมีจำกัด ผมจึงต้องวางห่างกันประมาณสักสามจุดนะครับ สามจุดนี้ก็ถือว่าห่างแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการติดตั้งหรือว่าทำแบบผมเนี่ย ก็ควรที่จะซื้อก้ามปูมาเยอะหน่อย เพื่อในการติดมันจะได้ถี่ขึ้น พอถี่ขึ้นรางสายไฟเนี่ยมันก็จะได้ไม่ตกท้องช้าง ครับ หลังจากนี้เราก็มาตัดขนาดของท่อรางสายไฟเลยนะครับ ความยาวที่เราวัดได้เมื่อกี้นี้นะครับ เราวัดได้ประมาณสามเมตรกว่าๆเนี่ยครับ แต่ว่ารายละเอียดอยู่ในเอ่อกระดาษแป้น กระดาษแผนแผนที่แล้วนะครับ ว่าเราเขียนไว้ว่ากี่เมตรกี่เซนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็พอวัดได้ขนาดที่เราต้องการ เราก็มาวัดกับรางท่อเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ก่อนจะตัดเราก็ต้องตรวจให้แน่นอนนะครับว่า เอ่อ การวัดครั้งเนี้ยมันเป็นไปได้อย่างแม่นยำและถูกต้องแล้วนะครับ หัว หัวสายวัดก็ต้องจับจดอยู่ที่ปลายท่อไว้นะครับ อย่าให้มันเลื่อน ถ้ามันเลื่อนก็อาจจะทำให้การตัดของเราเนี่ยเกิดการผิดพลาดและคลาดเคลื่อนได้ นะครับ พอเราวัดเป็นระยะจับเป็นช่วงๆขึ้นมาเนี่ย กันไม่ให้สายวัดมันไถลลื่นเนี่ย แล้วเราก็เลื่อนตลับเมตรไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ความยาวที่เราต้องการและกำหนดไว้นะครับ พอเราได้ความยาวที่เรากำหนดไว้ปุ๊บ เราก็ปากกาเนี่ยมาร์กเลย ขีดติ๊กไว้หน่อยนึงว่าเออตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะต้องตัดมัน พอเราติ๊กเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ชัดเจนหน่อยนึงนะ พอมันได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ค่อยๆเก็บสายวัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการตัดท่อรางสายไฟกันเลย การตัดก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกครับ เพียงแต่เราจับขึ้นมาให้มั่นคงนะครับ กำท่อรางให้มั่นคงแน่นหนา แล้วเราก็เลื่อยเลยครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็เอาเอ่อท่อรางสายไฟที่เราตัดแล้วเนี่ย ออกไปข้างนอกนะครับ ไปใส่ สายไปร้อยสายสายไฟที่เราจะร้อยเข้าไปเนี่ยครับ ให้เรียบร้อยเลย เริ่มตั้งแต่ ท้ายมาเลยนะครับ ท้ายของสายไฟเนี่ยแหย่เข้าไปในท่อรางสายไฟนะครับ แล้วเราก็ลูดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่สำคัญเลยนะครับ สายไฟต้องตรงนะครับ เป็นการรีดตรงมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเข้าใจได้ว่าการรีดเนี่ยโดยใช้ผ้าเนี่ยผ้าสะอาดลูบสายไฟแล้วก็ดึงให้มันตึงลูบไปทีเดียวเลยนะ มันจะสายไฟมันก็จะตึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ นั่นแหละก็ทำให้เวลามันร้อยสายไฟก็จะได้ร้อยง่ายขึ้น ตอนนี้ผมร้อยไปเกือบจะสุดแล้วนะครับ พอมันสุดปุ๊บเนี่ยผมก็จะจับสายไอ้ท่อรางสายไฟเนี่ยครับดันเข้ามาข้างในนะครับแล้วก็ทำการ ติดตั้งหรือว่าทำการยัดเข้าไปที่ก้ามปูได้เลย แต่ระหว่างที่เราเอ่อลากเข้ามานี่ฮะให้เราทำการ ขยับกล้องขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่าเนี่ยผมจะทำการ เอ่อยกราง รางรางท่อสายไฟเนี่ยเข้าไปประกบกับก้านก้ามปูได้เลยนะครับ ซึ่ง อาจจะ เทอะทะนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราใจเย็นๆนะครับค่อยๆขยับมันเข้าไปนะฮะสายที่โผล่อยู่แล้วก็ยัดเข้าไป หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยงานออกมาก็สำเร็จเรียบร้อยดีนะครับ มุมฉากแนวราบติดเพดานเป็นอันเรียบร้อย เท่านี้ชิ้นงานก็ติดถาวรอยู่คงทนไปตราบนานเท่านานครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน และอย่าลืมกดติดตามผมไว้ล่ะเผื่อคลิปหน้าผมทำอะไรคลิปดีๆต่อมาเพื่อนๆจะได้ดูกันผมพนมพรลลิตาเดชสิทธิ์ครับ บายบาย